ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
ลัคนาราศีตุลนะครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้ ก็คือนับตั้งแต่วันจันทร์ที่ ห้า กรกฎาคม เรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม เป็นสัปดาห์ที่ชาวลัคนาราศีตุลนั้น ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนของคุณได้โคจรไปอยู่ในเรือน การงานที่เขาเรียกในภาษาของโหราศาสตร์หรือ Astrology ว่าเรือนกัมมะนะครับ และดาวศุกร์นั้นก็ไปได้ตำแหน่งเป็นราชาโชค เท่ากับว่าดาวประจำตัวของคุณนั่นแหละที่ไปได้ตำแหน่งเป็นราชาโชค แล้วก็ยังมีดาวพฤหัส นะครับ และดาวอาทิตย์ดาวพุธนะครับ ที่ดาวพุธเนี่ยเพิ่งย้ายมานะครับ เมื่อวันที่สองกรกฎาคมไปตีโกนนะครับ ร่วมธาตุลมกับชาวลัคนาราศีตุล ที่ผมพูดมาทั้งหมดตรงนี้ ล้วนแล้วแต่ส่งผลดีกับชาวลัคนาราศีตุลทั้งสิ้น ติดต่อประสานงานใดๆก็จะได้รับความสำเร็จดีนะครับ การงานมีความมั่นคง หรือใครที่การงานเคยติดติดขัดขัดมาก่อนหน้านี้ พอมาถึงสัปดาห์หน้าน่าจะเข้าที่ขึ้นไม่มากก็น้อย แล้วก็ยังรวมความไปถึงชาวลัคนาราศีตุลนะครับ ใครที่ไปสมัครงานไว้แล้วรองานอยู่ หรือไปคุยงานใดงานหนึ่งไว้แล้วรออยู่ ก็มีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จอย่างดีนะครับ ส่วนในเรื่องการเงินนั้น ดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณนั้นเดินไปอยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างจะอ่อนกำลังนะครับแม้ว่าจะไปอยู่กับดาวศุกร์ราชาโชคก็ตาม แต่ก็ยังมีดาวเสาร์นั้นเล็งไปถึงดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณนะครับ ทำให้ชาวลัคนาราศีตุลนั้นบริหารการเงินได้ไม่ดีนัก มีโอกาสที่จะจุกจิกใจทุกข์ใจเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน คุยอะไรก็ตามในเรื่องของการเงินกับใครไว้ก่อนหน้านี้ มักจะนำมาซึ่งความจุกจิกใจเสมอ เช่นคุยไว้อย่างหนึ่งถึงเวลามันไปอีกอย่างหนึ่งอะไรแบบนั้นอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีตุลนะครับ ใครที่เอ่อการเงินไม่ค่อยที่จะคล่องตัวนัก ในสัปดาห์หน้านี้นะครับ พยายามดูเรื่องของรายรับรายจ่ายให้ดี ของใดที่ยังไม่จำเป็นก็อย่าเพิ่งซื้อมาครับ เดี๋ยวมันจะตึงซะเปล่าๆ แล้วมันตึงแล้วเนี่ยทำให้คุณเองก็หงุดหงิดด้วย ทำไมมันถึงหงุดหงิดล่ะ ก็มันทำให้มันไม่คล่องตัวนะครับ เนี่ยคือชาวลัคนาราศีตุลและสิ่งที่ผมอยากจะบอกให้ฟังเอาไว้เลยนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนะครับในช่วงสัปดาห์หน้านี้ชาวลัคนาราศีตุลที่ยังโสดเป็นไปได้ว่าจะเจอความรักในลักษณะของการแอบคุยหรือแอบคบนะครับแอบคุยกันนะครับหรือแอบคบกันหรืออาจจะไปชอบเอาคนที่มีเจ้าของอยู่ หรือคนที่มีเจ้าของอาจจะมาชอบคุณก็เป็นไปได้ ความรักมันจึงไปในลักษณะของการแอบแอบคบแอบแอบคุย นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีตุลใครที่มีคู่ซ้อนอยู่นะครับระวังคนที่ซ้อน จะนำพาความลำบากใจมาให้คุณหรือเข้าไปยื่นเงื่อนไขอะไรสักอย่างหนึ่งหรือไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งทำให้คุณมีความรู้สึกอึดอัดใจ นี่แหละครับคือสิ่งที่ผมอยากอยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีตุลส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้ว พยายามสื่อสารกันให้ดีนิดนึงนะครับเพราะว่ามีโอกาสจะมีปากเสียงความขัดแย้งเกิดขึ้นได้หรือบางครั้งไอ้คู่ของคุณเนี่ยมัน ค่อนข้างที่จะจุกจิกอะเราพูดอะไรมันเป็นแปลความหมายไปในทางลบหมดเลยทำให้พอคุยกันแล้วมันทำให้หงุดหงิดทำให้มีความรู้สึกว่า เอ่อเหนื่อยกับที่จะพูดเหนื่อยกับที่ต้องเจรจานะครับบางทีก็หาเรื่องหาราวกันกับเรื่องเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับขอให้โชคดีครับ
ฟังดวงกับดวงD podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี